สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจุ๋มออซัมนะคะ กับเกม Snake rivals เกมที่แสนสนุกตื่นเต้นและเร้าใจนะคะ สีสันสดใสและงดงามเราเข้าเปิดกูเลยพี่จุ๋มอย่ารีรอนะคะ เวลามีน้อยนะคะ ก็ไม่รู้พี่จุ๋มจะรีบไปไหนเหมือนกันนะ เปิดกูมาแล้วนะคะ เราก็ไปเล่นเลยค่ะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง อูแออูแอ โอ้ สนามหญ้าสีเขียว สวยงาม จะเจอตอร์ปิโดเขาไหมเนี่ย จึ๊บ ฮ่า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  เฮ้ย อย่าชน อย่าชน จุ๋มอย่าชนสิ โอ้โห ใครดูดไปวะเนี่ย อือหือ สวยงามค่ะ ขออภัยนะคะ สวยงามมากเลย เออ นั่นแหละ คะแนนเราตอนนี้ก็เกือบจะ500แล้วนะคะ อยู่ดีๆก็มาให้กิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ตอนนี้นะคะ ช่องจุ๋มออซัมก็มียอด subscribe นะคะ ที่อัพไปที่200แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ subscribe เราดีใจมากเลยนะคะ <laughs> ช่องนี้เป็นช่องเกมนะคะ ที่พี่จุ๋มเล่นด้วยฝีไม้ลายมือที่แบบว่า ยังละอ่อนอยู่นะ ยังละอ่อน กำลังทำแต้มไปที่ 1,000 เนินๆนี่ไม่ค่อยชอบเลยค่ะ เราต้องไปก่อนนะ เฮ้ย เอ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ยอย่า เกือบตาย พี่จุ๋มเกือบตาย เกือบชนตัวน้อย ขณะนี้เรากำลังอยู่ในเกม Snake rivals นะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเกมนี้นะคะ ได้ แล้วก็เล่นในมือถือนะคะ จะดีที่สุดเลยค่ะ รู้สึกว่าเราจะได้แต่ แม่เหล็กขอบคุณค่ะ ขอบคุณ แหม บ่นก็ไม่ได้เลยนะ เออ บ่นแล้วได้ก็ดีนี่ เฮ้ยอ่ะ ฮ่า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 อุตส่าห์วิ่งมาเอาใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากค่ะ เฮ้ย เข้าไปในท้องเขาทำไมพี่จุ๋มเอ้ย ออกมาดีกว่าค่ะ ทำไมเขาไม่กิน เอ้า เฮ้ย ตัวเดียวชนได้2ตัวเลยอะโอ้โห เก่งมาก ชื่ออะไรอะชื่ออะไร Piotic Snake โอ้ ยกนิ้วให้เลยค่ะ ยิงนกตัวเดียวได้2ยิงนกนัดเดียวได้2ตัวพี่จุ๋ม <laughs> พูดผิด นี่แหละ โอ้ ตาย2ตัวเลยอะต่อยทีเดียวแบบได้2ลูกเลยอะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สั้นๆนะคะ มาทักทายค่ะ บ๊ายบายไปก่อนนะจ๊ะ